สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพัน part 2นะทุกคนเหมือนเดิม ผมได้ทำการเปิดช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน รบกวนให้ทุกคนน่ะ ขอความกรุณาทุกคน ขอความเมตตาจากทุกคนนะครับ ให้ไปติดตามที่ผมที่ช่อง YouTube ได้เลยนะฮะ ตามหน้าโปรไฟล์เลยนะทุกคน อุ้ย น้ำจิ้มเกือบตก มากินกันต่อนะ แซ่บอีโหล แซ่บอีหลี ถูกแล้ว อยู่คนเดียวก็เฟี้ยวได้นะทุกคน อุ้ย อร่อยมากทุกคน ดูดิ โอ้ย เหมือนลาบน้ำตกเลย นี่ผมยังไม่เคยกินนะ 40 กีบอะไรก็ไม่รู้นะ เอาไปนี่คือตัวท็อปเลย เนี่ยฮะ เนี่ย อื้อหือ อร่อยจริงว่ะ อร่อยมากทุกคน ใครอยากผอมเลี้ยงพยาธิไปได้ท้องเยอะๆนะทุกคน เคล็ดลับใหม่ เนื้อนี่อร่อยมากเลยอะ เห็นคลิปนี้ตอนไหนก็บอกคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคน อย่าลืมนะ อื้อหือ อย่าลืมนะทุกคน ติดตามที่ผมช่อง YouTube ด้วยนะ ผมต้องการทุกคนมากๆเลย ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คอยกดติดตามดูคลิปใหม่ๆของผมได้ทุกวันนะครับผม แล้วเจอกันครับ พาร์ท 3 ไป